ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่นะครับบ้านม้งนะครับเป็นบ้านม้งนะครับบ้านดอยปุยนะครับบ้านดอยปุย บ้านม้งนะครับที่อาศัยกันอยู่ในแถบนี้นะครับก็จะอยู่เป็นกลุ่มของเขานะครับในบ้านม้งนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับข้างในว่า เขาขายของมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเดินไปดูครับ นี่นะครับก็จะมี ขายพวกเสื้อผ้านะครับ ขาย ลิ้นจี่นะครับ นี่ครับ เป็นบ้านม้งนะครับ ขายของขายอะไรกัน นะครับของชำร่วยของฝากของอะไรนะครับขายที่นี่มีเสื้อผ้ามีอะไรขาย นะครับ นะครับ มีเครื่องเงินมี นะครับ เครื่องเงินเครื่องทองเครื่องอะไรลายปักอย่างสวยงามนะครับที่นี่ก็จะมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวมีอะไร นะครับร้านกาแฟร้านอะไรนะครับ มีชาขายมีอะไรคนจะมาซื้อของนะครับเป็นของฝากเป็นอะไร นะครับที่นี่ ดอยปุย นะครับ ของฝาก เสื้อผ้า มุ้ง ดอยปุย มีบาร์บีคิวร้านบาร์บีคิวบ้านอะไรขายนะครับมีเครื่องเงิน นะครับ ทั้งสองฝั่งก็จะมีขายของ นะครับของอยู่ของกิน นะครับ นะครับเราเดินดูข้างบนนะครับผมก็เพิ่งเคยมานะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ที่นี่นะครับดอยปุยนะครับ เป็นบ้านม้งนะครับเป็นบ้านม้งเป็นแลนด์มาร์คอีก หนึ่ง ทางเข้าชม น้ำตกธรรมชาติสามสิบเมตรนะครับจะอยู่ข้างบน นะครับเดี๋ยวเรานะครับ เดินเข้าไปดูน้ำตกกันนะครับ ไปดูน้ำตกกันเดี๋ยวลงมาก็ ค่อยมาหาซื้ออะไรกินนะครับ นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนมากก็มีขายเสื้อผ้า นะครับมีกระเป๋ามีอะไรขาย หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ บ้านม้งนะครับ ไม่มีการจัด งานกินเจียงนะครับ น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วตรงนี้ ครับ มาซื้อของซื้ออะไรกัน นะครับ กรุณา มาที่นี่คือซื้อบัตรเข้าชมนะครับ ที่นี่ก็จะมี ซื้อบัตรเข้าชมนะครับ เท่าไหร่ครับ สิบบาทนะครับ โอ้ตัว ครับถ้าใครเข้ามานะครับอย่าลืมซื้อตั๋วกับน้องนะครับสิบบาทนะครับ สิบบาทคือค่าเข้าชมนะครับข้างในนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ มีเครื่องเงินมีอะไรขายนะครับเพราะว่าม้งนะครับ เขาจะเป็นคนชอบ ในเรื่องของ เครื่องนะครับเครื่องเงิน นะครับส่วนข้างบน ส่วนข้างล่างนะครับส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับจะเป็นน้ำตกมีธารน้ำไหล นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ สวยมากขนาดไหน นะครับ ชุดอย่างสวยนะครับ ชุดม้ง นะครับ ชุดม้ง นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับกลุ่มชาติพันธุ์ม้งนะครับ ไม่ว่าม้งจะอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ลาวอยู่ อยู่ลาวอยู่เวียดนามนะครับ มีลาวมีเวียดนามแล้วก็มีไทยนะครับ ไทยส่วนมากก็จะอยู่ทางฝั่งเหนือของเรานะครับเป็นม้งนะครับ นี่ครับ น้องๆเขาม้งน้อง บอกได้เลยนะ หนึ่งแก้วครับ คาปูชิโน่ครับ
All the times that you rain my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, but boy, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't, but you still hit my phone up. And baby, I'll be moving on, and I think it should be something I don't wanna hold back. Baby, you should know that my mama don't like you, she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, and now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, well, baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding